Back from the dead.
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้จะมาเล่นปืนAK ธรรมดานี่นะฮะของเรานะก็ทุกครั้งเห็นเล่นแบบปืนในตำนานนะฮะก็จะมาลองปืนนี้บ้างนะว่าปืนนี้ ที่เคยเล่นมามันก็แบบ headshot ดีนะ มันแตกดีอ่ะ แต่เวล7นะฮะสำหรับปืนนี้ผมไม่ได้อัพเลยนะฮะเพราะผมไม่ได้จับอ่ะ ผมเห็นเขาอัพแล้วมันจะเป็นสีทองอ่ะมันก็ถือว่าเจ๋งพอใช้ได้ใช้ได้เลยแหละมันถือว่าสุดยอดเลยแต่โอ้มีธนูด้วยเลย ไหนวะ เห็นแต่ทีมเรา เอาไม่ได้ยิงใครนะฮะ อะไรเฟ้อพะโถไม่ได้ยิงใครเลยนะครับผม มันเป็นไปได้นะฮะ เรียนใหม่ดิจะไม่ได้ยิงจริงเหรอ โอ้ตานี้ทีมเราน่าจะแพ้ เก็บเลยครับยืนนิ่งเลยยืนนิ่งผมก็ยืนนั่นไงเห็นแล้วหนึ่งคน แตกไปเลยดีเฮ้ย มาที่1-1ฮะเหลือ1-1ได้ยินที่เสียงใส่กระสุนนะไม่รู้ตรงไหนนะฮะ อะไรไง มาดิเพื่อนมาดิโอ้โหตายเว้ย สู้ไม่ได้วะ โอ้ไม่ได้ เอาใหม่ครับผมเอาใหม่อะไรวะโคตรกากเลยเราเนี่ย ไม่เทพเลย เฮ้ยทำไม ยิงอยู่ได้ไอ้นี่ก็ โอ้โหเจอไปแล้วเงียบสองเลย ไม่เห็นจริงๆอ่ะ ตายแตกเฉย มันกระโดดไม่ค่อยติดเป็นอะไรวะไม่รู้นะ หรือมือผมกดไม่โดนหรือยังไงนะน่าจะเป็นมือที่กดไม่โดนแล้วมั้ง ไม่ใช่เป็นกับโทรศัพท์นะ มือผมนี่มันกดแบบยิงไม่โดนอ่ะนั่นไงเห็นแล้วข้างบนอ่ะ ยืนใส่เลยลอยหลังอ่ะเย่ มาเฟี้ยวกับพี่นะไอ้น้องเอ๋ย แหมไม่ได้เดียกก็หรอกนานไงได้เดียกอยู่กลับเลยเฮ้ย โอ้โหเล่นธนูนะครับผม ธนูนี่ก็ถือว่าแรงนะฮะไม่ใช่กระกะเหลือหนึ่งคนเลย เอาตาย ว่าไงเห็นแล้ว เก็บ <laughs> เป็นไงล่ะเว้ย แก้แค้นแก้แค้นนะฮะ มาฝั่งนี้ดีกว่าเปลี่ยนฝั่งเปลี่ยนทางบ้างนะฮะ อาจจะขึ้นไปอาจจะเจอสไนยิงตายก็เป็นไปได้นะฮะ กดกระโดดไม่ค่อยติดเลยเฮ้ย เย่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 เกือบตาย มาดูกันครับว่าจะเทพหรือเปล่านะฮะอีก นิดเดียวก็จะเทพแล้วนะครับผม ปืนนี้เราจะได้เป็นเทพหรือเปล่าอย่ามาไล่กูออกนะเว้ยกูไม่ได้ปูนะจะติด ยืนบวกเลยเนี่ยไงล่ะทีนี้ มันต้องยืนนิ่งๆยิงๆมันถึงจะโดนนะอะไรเพื่อนอะไรเพื่อนเป็นเทพจนได้เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้ย สะใจโคตรโอ้โหเป็นเทพจนได้ครับผมไอ้ ยูฮู โอเคนะฮะวันนี้ก็ ถือว่าใช้ได้นะฮะก็ฆ่าไป12ตาย1นะฮะโอเคนะฮะ ได้เหรียญเงินมาเลยเฮ้ยลงแรงนะเนี่ย ครับผมไปผมก็มาต่อกันอีกเลยนะฮะ ต่อไม่ได้แล้วเราจะไปวางระเบิดกันดีกว่านะฮะตานี้ ไปเลยกลัวที่ไหนเลย มาดิมาดิมาดิ เอาไปดิไปก็ไปดิเฮ้ย มาก็ได้เอาดิ กลัวที่ไหนล่ะเพื่อน นี่เนี่ยนี่แหละปืนเทพเราเนี่ย รู้จักไหม รู้จักมั้ยเจ๊ ไงหนู มาฝั่งนี้ดีกว่า หรือ แสดงว่าไม่มีใครนะ หรืออาจจะมีสไนเลียงเราอยู่หรือเปล่าไม่มีฮะ ยังไง อุ้ยไอ้แม่เย็ดปืนมันเก่งกว่ากู จะ ว่าจะยืนแบบเอาแตกเลยนะตาหน้าบอกเลยไม่ได้กิน ปืนในนี้มันจะแรงเกินไปหรือเปล่า เอาโอ้โหดูดิ ไอ้นี่ถ้าให้ผมเห็นลูกซองอย่างนี้ผมตกใจเลยนะ คิดว่าโปรอะถ้าให้เจอลูกซองอย่างนี้รู้เพราะว่าโปรมันชอบเล่นเยอะนะฮะ ไปเลยมาตานี้ขอบ้างเลย นั่นไงเป็นไงเลยกระโดดไม่ค่อยติดเวลายิงไม่รู้เป็นเพราะอะไร มีแกลิงมาด้วย ใครยิงข้างหลังเนี่ย ยิงอะไรกันนั่งหนาเพื่อน แกลิงไงแกลิงไง โอ้โหเก็บเราเพื่อนเราไปสองเลย อยู่ไหนวะ หาย ไม่เห็นเราหรือเปล่า นั่นไงนั่นไง เอ้าหายแล้วอะไรวะไอ้นี่ มาดิเฮ้ย มันกระโดดมันก็ติดเพราะอะไรวะเอ้ย จะไปเชิญกันออกหาอะไรนี้ก็ ยี่กระโดดไม่ติดอยู่เนี่ย ไปฮะเอาใหม่เอาใหม่เหมือนคนเล่นไม่เป็นเลยวะไอ้เหี้ย อะไรก็ไม่รู้นะมันกระโดดไม่ค่อยติด ปุ่มผมก็หายไปอีกปุ่มหนึ่งไม่รู้หายไปตรงตอนไหนนะ มันไม่มีใครมาเลยเลย นั่นไงเห็นแล้วเขารอโอ้โห เพื่อนหมด เอ้า ไอ้นี่ลอยหลัง เอามายืนทำอะไรกันเอา สู้ๆเพื่อน โอ้ มัวแต่มาเปลี่ยนปืนกันอยู่นะฮะ เอาตายเอาไอ้นี่ก็ยืน <laughs> ไม่ยิงเลยโอ้โห วัดตับ มาดิเฮ้ย หรือทำอะไรกันฟะ มา แคทลิงเว้ยแคทลิงเหรอ ขอเปลี่ยนปืนหน่อยนะกระสุนหมด อุ้ย กดยิงไม่ออกไอ้ห่าเอ้ย ไม่สามารถปลดล็อกหน้าจอเหี้ยอะไรได้ยังไม่รู้ตรงนี้ฮะ เดี๋ยวเจอ ได้หนึ่งครับผมได้หนึ่งเฉย ออกมาดิ จำได้จำได้จำได้ยิงเลยแกลิงแกลิง มาสิครับแกลิงมาสิ มาสิครับแกลิงมาสิกลัวสักที่ไหนล่ะเฮ้ย ไอ้กระสุนหมดยิบหายเอ้ย แกลิงขึ้นข้างบนนี้แหละ ไม่ไปไหนไกลหรอก นั่นไง เดี๋ยวเจอแกลิงนะ แกลิงนะ นี่แตกเลยแบบแก๊สลิงไม่ง่ายเลยแก๊สลิงเอ้ย โอ้ไม่มาแล้วครับผมแลกปืนอีกแล้ว ไอ้ผมว่าไปสร้างห้องไปแลกปืนกันดีกว่าไหม ดิชื่อ ดิชื่อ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  อะไรวะบวกกับลูกซองอ่ะเอ้ยบวกกับลูกซองอ่ะ นี่จะมายิงเพื่อนข้าหรือเพื่อนข้าค้างอะไรเห็นไหม เดี๋ยวต้องดูเพื่อนก่อนนะฮะ เพื่อนออกแล้วเลย เพื่อนค้างตั้งแต่ตาแรกอะจนถึงตาสุดท้ายแล้วนะโอ้ชนะไปแล้วผม 3-3 แล้วเว้ย มาทีก็ไอ้นั่นก็จะยืนทำอะไรของมึง ข้าววานมาข้างหลังเว้ย ไม่งั้นก็ไปจุดบีแหละ นั่นไงเห็นแล้ว เราจะไปฝั่งนี้ดีกว่า ลุยเราไปรอไง อย่าออกนะอย่าเพิ่งออกมานะเฟ้ย ยังไงเห็นแล้ว สวนทางเว้ย ไม่ออกมาเลย ไม่ออกมาไม่ไปก็ไร โอ้โห ตาไปปิดตาเว้ยหลังเอ้าโปแล้วเว้ยไอ้เหี้ยนี่โอ้โหมึงสุดยอดมากไอ้หนู ไอ้เหี้ยเข้ามาตาแรกก็เอาโปเลยนะ หรือก็เล่นนานแล้ววะ โอ้โห จะชนะอีกแล้วครับผมเจอโปไปก่อนนะเลยไม่ชนะนะฮะ โอ้ดูดิแน่ผมมาช่วยฝั่งนี้ดูฝั่งนี้ โอเคนะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีทุกคนนะครับก็ฝากกด like กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับผม